ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เผลอเข้ามาเนาะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป random นะคะ ดูได้ทุกเพศ แล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณผ่านไพ่ Eight of Wands Reverse นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เออคุณเป็นคนกำหนดได้ด้วยการกระทำของตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าโชคชะตาจะกำหนดมาให้เป็นแบบไหนให้เกิดอะไรขึ้นมากับคุณนะคะ แต่คุณนะคะเท่านั้นที่จะเป็นผู้เลือก ว่าเมื่อคุณเจอแล้วคุณจะทำยังไงกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นต่อไปแล้วคุณต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ อันนี้นะคะไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบหรือไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใคร หรือไม่ได้มีเจตนาเหยียดหรืออะไรใครนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะนะคะ เป็นการ พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามหลักเหตุและผล เท่านั้นนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อนะคะ ก็ โดยที่ไม่งมงายเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะคนที่เข้ามานะคะ มีการกระทำที่แตกต่างกัน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ มันก็จะให้ผลที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ที่แต่ละคนนั้นทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ ดูเป็นวิทยาทานเฉยๆแล้วกันเนาะ มันไม่ใช่ สิ่งที่ดีที่สุดหรือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะทำอะไรและมันเหมาะสมกับสิ่งไหนมากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่แน่นอน ไม่มีความมั่นคงอะไรที่ถาวรบนโลกใบนี้นะคะ เพราะทุกสิ่งนะคะ บนโลกใบนี้ตามธรรมชาติอ่ะมันมีเกิดขึ้นมา มันมีการดำรงอยู่ แล้วมันก็มีการจบสิ้นไปหรือดับไป มันเกิดขึ้นในทุกๆอย่าง ในทุกๆความสัมพันธ์นะคะ ในทุกๆอย่างของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ไม่ว่าคุณจะกล่าวโทษโชคชะตา หรือไม่ว่าคุณจะกล่าวโทษอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณยังไงนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่มีวันที่จะหลุดออกไปหายไปจากคุณนะ คุณก็จะต้องอยู่กับมันให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการเกิดนะคะ การเกิดหรือว่าการสร้างอะไรขึ้นมา การดำรงอยู่นะคะ หรือว่าการที่แบบทำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาและมันมีอยู่จริงนะคะ และหลังจากนั้นก็คือการที่สิ่งต่างสิ่งเนี้ยมันค่อยๆเสื่อมไป แล้วก็ค่อยๆหายไป นะคะ แล้วมันก็จะหายไปเลยนะคะ มันอาจจะเป็นรูปแบบของธรรมชาติ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังยึดติดอยู่กับความทุกข์ที่ว่า ทำไมสิ่งสิ่งนี้มันต้องมาเกิดขึ้นกับคุณทำไมเขาไปเร็วจังทำไมแบบ เรายังไม่ได้แบบล่ำลาอะไรกันเลยหรือว่าเรายังรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันยังแบบมีความเสียดายมีความรู้สึกยึดติดมีความรู้สึกว่ามันจะต้องอยู่ตลอดไปสิเราทำมาแทบตายแล้วนะไม่ได้เพื่อที่จะมาทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือไม่ได้แบบมาทำให้คนคนนี้ ออกไปจากชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือการจากตาย นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนคุณนะต้องการที่จะบอกว่าคุณไม่มีวันที่จะหนีธรรมชาติพ้นเพราะฉะนั้นแล้วอะในเมื่อมันไม่มีทางหนีพ้นนะคุณเลือกที่จะอยู่กับมันด้วยความทุกข์หรือว่าคุณเลือกที่จะจำแต่สิ่งดีๆแล้วก็เข้าใจว่ามันมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าคุณทำความเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันในสิ่งสิ่งเดียวกันนะ คุณก็จะสามารถมองเห็นธรรมะได้แล้วคุณก็จะสามารถอยู่กับความทุกข์การสูญเสียได้โดยที่ คุณสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้คุณสามารถมีความสุขได้โดยที่คุณไม่ต้องไปแคร์ใครว่าเออเนี่ยเขาเพิ่งตายไปเองนะแล้วทำไมคุณถึงยังมีความสุขได้ยังยิ้มได้ยังอะไรได้นะคะเพราะคนแต่ละคนน่ะ ความทุกข์มันเข้ามามันมันกระทบจิตใจไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วอะแล้วการทำใจของคนแต่ละคนหรือการใช้ชีวิตของคนแต่ละคนมันแตกต่างกันและไม่เหมือนกันเราไม่สามารถยึดติดได้ว่าการที่เขามีรอยยิ้มอะเขาจะไม่ทุกข์ไม่เจ็บปวด นะคะเพราะทุกๆคนน่ะเกิดมามัน มันแบบยิ่งรักเท่าไหร่มันยิ่งเจ็บปวดมากยิ่งยึดติดเท่าไหร่มันยิ่งเจ็บปวดมากยิ่งผูกพันเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งเจ็บปวดแต่ว่า คุณจะจัดการกับความเจ็บปวดเหล่านั้นยังไงหรือว่าคุณเลือกที่จะมองสิ่งต่างๆเหล่านั้นยังไงนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ปรับตัวไปกับมันเนาะเพราะว่าบนธรรมชาติอะค่ะในรูปแบบของธรรมชาติเนาะมันไม่ได้มีแค่จิตวิญญาณอย่างเดียวหรือไม่ได้มีแค่ในส่วนของร่างกายอย่างเดียวในชีวิตมนุษย์อะค่ะมันมีทั้งร่างกายและจิตวิญญาณที่ต้องทำงานและพัฒนาไปพร้อมๆกันในส่วนของร่างกายอะค่ะก็จะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายเนาะสภาพแบบ สมองการสั่งการความคิดนะคะคุณจะต้องรู้จักการทำงานของสมองอะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานรู้เอ่อรู้จักการทำงานของสภาพร่างกายคุณในทุกๆอวัยวะคุณจะมีความทุกข์และความยึดติดในสิ่งสิ่งนั้นน้อยลงเพราะคุณรู้คุณมองเห็นคุณเข้าใจแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของมันที่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ผูกพันแล้วมันก็จะจากไปมันเป็นเรื่องปกติ นะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะ คุณจะเอาอะไรไปแน่นอนนะคะเด็กบางคนเนาะเกิดมาก็ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกเลยตายในท้องแม่ก็มีเยอะแยะ นะคะคนบางคนอายุยังไม่เท่าไหร่เลยต้องจัดต้องไปแล้วว่าอุบัติเหตุมาพากไปอะไรก็แล้วแต่ มันเรื่องที่ไม่คาดคิดอะมันเกิดขึ้นได้เสมอ นะคะ อย่าไว้ใจอะไรกับธรรมชาติ อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะอยู่ตลอดไปหรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะอยู่ตลอดไป มันไม่มีจริงค่ะ ใช่ มันไม่มีจริง มันอาจจะดูเจ็บปวด หรือว่ามันอาจจะดูว่าแบบ เฮ้ย ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่รู้หรอก แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ ธรรมชาติอะ สอนให้ทุกคนเจ็บปวดค่ะ เพราะว่าความเจ็บปวดมันจะทำให้เราได้เรียนรู้ มันจะทำให้เราได้เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในรูปแบบที่ถูกสร้างขึ้น ไม่ใช่ในรูปแบบที่เราคาดหวังว่าจะให้เขาเป็นหรือจะให้มันเป็นไปอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ความทุกข์อะมันเกิดขึ้นได้ แต่คุณต้องรู้ว่าการจัดการกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาในจิตใจของคุณหรือในชีวิตของคุณอะ คุณจะจัดการกับมันในรูปแบบไหน โดยที่คุณจะอยู่กับมัน ไปในในแบบที่คุณก็สามารถที่จะมีชีวิตใหม่ที่มีความสุขได้ หรือว่าคุณอยากจะทมจมทุกข์ต่อไปแล้วก็แบบแบกความรู้สึกแบบเนี้ยต่อไปตลอดชีวิตอะ มันต่างกันมากเลยนะคะ ผลลัพธ์คือมันแตกต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วว่ามันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกในจุดไหนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ ก็ขอให้คุณนะคะผ่านพ้น ภาวะตรงนี้ไปได้อะด้วยสติด้วยปัญญา แล้วก็ด้วยความเข้าใจในโลก ด้วยความเข้าใจในธรรมชาติ ด้วยความเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น และด้วยความเข้าใจว่าทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง และการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นอะมันเป็นเพราะว่า คุณเกิดมาเพื่อสิ่งเท่าเนี้ย เพื่อทำแบบเนี้ย เพื่อให้มันเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียดายอดีต ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียดายกับเหตุการณ์ที่มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับไม่ว่าช่วงเวลานั้นนะคุณทำดีหรือคุณไม่ทำไม่ดีอะ คุณได้ทำเต็มที่ในช่วงเวลานั้นแล้วอะ แล้วคุณได้ทำมันได้ดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานั้น ถึงต่อให้คุณมีเวลาและย้อนกลับไปใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับเขาอะ คุณก็จะทำเหมือนเดิม เพราะว่าในเวลานั้นอะ คุณคุณรู้แค่นั้น คุณเข้าใจแค่นั้น คุณมองเห็นแค่นั้น มันก็จะเป็นแค่นั้น เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันมันไม่มีหรอกว่าที่ย้อนกลับไปแล้วว่าจะทำในสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้น เพราะในช่วงเวลานั้น คุณรู้แค่นั้น คุณมีแค่นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างถูกปิดหมด นะคะ ถึงต่อให้คุณย้อนเวลากลับไป คุณก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ต่อให้คุณรู้จริงๆอ่ะ มันก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ก้าวผ่านจุดๆนี้ไปได้ด้วยความเข้มแข็ง แล้วก็เลือกอยู่กับสิ่งที่คุณคิดว่า มันจะไม่ทำร้ายคุณในตอนนี้และในอนาคตอะค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้นะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย